วงในแฉสาวคนสนิท หนุ่มกะลา เดินหน้าหย่าผัวหลวงที่อยู่กันมา แปดถึงเก้า ปีฝ่ายชายไม่ทน ถึงขั้นทำร้ายร่างกายเจ็บหนัก ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้สนใจ หลังจากที่จูนเพ็ญชุลีภรรยาของหนุ่มกะลา ได้ออกฟ้องเรียกค่าเสียหายจากบุคคลที่สามที่ทำให้ครอบครัวร้าวฉาน เป็นจำนวนเงิน สิบ ล้านบาท ซึ่งต่อมาก็มีข่าวลือออกมาเรื่อยๆว่าสาวรายนี้ได้ขอต่อรองจนเหลือหลักหมื่นโดยทางเพจ เฟซบุ๊ก อีกี้ขยี้ข่าวได้ออกมาแฉว่าอีแหนซีอีโอมันร้าย มีทนายแล้วนะจ๊ะ ได้ข่าวว่าจะพลิกลิ้นลดราคาจนเหลือหลักหมื่นทุเรศนะคะ สภาพ มีการยุให้ผัวฟ้องพี่หนุ่มด้วย สุดยอด ล่าสุดวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรายการข่าวบันเทิงช่อง แปด ได้ออกมาเมาส์ข่าวจากวงในโดยระบุว่า ในส่วนที่ว่าสาวมือที่สามที่ยุให้ผัวฟ้องพี่หนุ่ม สุดท้ายผัวไม่เล่นด้วยเขาไม่อยากยุ่งกับตำรวจ ล่าสุดนางหนีผัวมากรุงเทพมหานคร เพราะอยากจะหย่ากับผัวหลวงที่คบกันมา แปดถึงเก้า ปีสรุปคือนางขอหย่าผัว ฝ่ายชายไม่ยอมถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันซึ่งมีรูปเป็นหลักฐานเลือดอาบใบหน้าถึงขั้นมีบาดแผล แต่ก็ไม่มีใครสมควรถูกทำร้ายร่างกาย วงในบอกอีกว่ามีเหตุผลอื่นที่โดนซ้อมนอกจากเรื่องหย่าตอนนี้ฝ่ายหญิงเก็บของออกจากบ้านผัวแล้ว เหมือนว่าทั้งคู่จะหย่ากันแล้วด้วย ส่วนเรื่องคดีฟ้องร้องนางก็มีทนายเป็นของตัวเองแล้ว พอแยกกับผัวแล้วนางก็ขอต่อจากเงินจากสิบล้าน ขอจ่ายแค่หลักหมื่นแต่ด้านจูนนั้นไม่ยอมง่ายๆส่วนเรื่องหย่าของจูนหนุ่มนั้น ฝ่ายจูนยืนยันว่าหย่าแน่นอนรอให้ฝั่งมือที่สามจ่ายเงินมาก่อน